อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าจุดห้า เค ตอนนี้โหลดอยู่ที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ ประมาณ ประมาณ สามพัน วัตต์ ใช้เปิดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู มิตซูบิชิ ครับ แล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้า ตัวนี้เนต้า อันนี้ชาร์จรถไฟฟ้า เราใช้พลังงานจาก แสงอาทิตย์นะครับ พลังงานสะอาดจากแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ชาร์จของจริง ได้ประมาณ สอง กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เป็นชาร์จฉุกเฉินนะครับ ก็ใช้ได้สำหรับ ที่ไม่ต้องการเวลาเร่งด่วน อันนี้กระแสชาร์จ แบตอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เครื่อง เครื่องติดนะครับ เครื่องติดก็อยู่ ได้ สอง แอมป์ แต่ตอนนี้ติดเครื่อง เดี๋ยวจะปิดเครื่องก็จะได้เพิ่มเยอะกว่านี้นะครับ ประมาณ ตอนนี้แบตเหลือประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเต็ม ก็เราใช้พลังงานจาก โซลาร์เซลล์แท้ อันนี้ไม่ต้องไปชาร์จไฟข้างนอกนะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟให้กับการไฟฟ้า อันนี้ อันนี้วิ่งได้ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด กิโลแล้ว